นี่ก็เหรียญ10 บาทสตังค์ทอนเช่นกันเหรียญจากระบบสตังค์ทอนนะคะพ.ศ. 2543เนี่ยค่ะ เหรียญ10 บาทพ.ศ. 2543ขออภัยค่ะ2534นะคะ10 บาทพ.ศ. 2534ค่ะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพ.ศ.เท่านั้นนะคะเจอพ.ศ. 2534ส่งขายป้านาถได้ทันทีค่ะ2534ป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละ30 บาท นะคะอย่างที่ป้านาถพูดเลยดูเพียงพ.ศ.ค่ะไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะดูเพียงพ.ศ.เท่านั้นนะคะเจอพ.ศ. 2534นะคะ ถ้าท่านใช้ไปท่านก็ใช้ในราคา10 บาทใช่ไหมคะส่งมาขายป้านาถได้30 บาทนะคะ ทั้งหมดในมือป้านาถนี้คือส่งมาทั้งหมด15เหรียญ15เหรียญ หน้าเหรียญก็คือ150 บาทนะคะรับเงินไปเลยนะคะ450 บาทเห็นไหมคะถ้าท่านใช้ไปท่านก็จะใช้150 บาทส่งขายป้านาถได้450 บาทค่ะนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ30 บาทค่ะ10 บาทสตังค์ทอนพ.ศ. 2534ค่ะ งานนี้นะคะทั้งหมดนี้นะคะที่ FC ส่งมาในวันนี้นะคะจะมีทั้งสิ้นนะคะ25ตามบิลเลยค่ะ เหรียญ10 บาทปี2534 15เหรียญนะคะเหรียญละ30 บาทเป็นเงิน450 บาท เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 10เหรียญนะคะเหรียญละ80 บาทเป็นเงิน800 บาทนะคะส่วนเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2546ค่ะ5 บาท2546มาทั้งสิ้น8เหรียญ8เหรียญเหรียญละ350เป็นเงิน2,800 บาทค่ะ เห็นไหมคะหน้าเหรียญทั้งสิ้นทั้งหมดรวมกันหน้าเหรียญทั้งหมด4 40 140 200 290 บาท หน้าเหรียญทั้งสิ้น290 บาทค่ะ นะคะรับเงินไปทั้งสิ้นนะคะ 4,050 บาทค่ะเนี่ยค่ะตามรายการนะคะ เห็นไหมคะ หน้าเหรียญตามนี้ค่ะนะคะทำรายการมาให้ป้านาถขอบคุณมากเลยน่ารักที่สุดเลยทำให้ป้านาถสะดวกในการเช็คของนะคะเช็คตามนี้แล้วป้านาถจบแล้วป้านาถโอนเงิน ง่ายๆเลยนะคะไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะ วิธีการส่งขายนะคะวิธีการส่งขายวิธีการช่องทางติดต่อของป้านาถนะคะ ถ้าท่านมีต้องการจะขายนะคะมีเหรียญตามที่ป้านาถระบุว่าป้านาถรับซื้อนะคะ เดี๋ยวป้านาถก็ ให้ช่องทางการติดต่อ ในแอปบ้านเขียวนะคะ หรือไลน์นั่นแหละค่ะนะคะ ให้ช่องทางติดต่อแล้วพูดคุยกันในนั้นส่งที่อยู่กัน ในนั้นตกลงซื้อขายกันนะคะป้านาถให้ที่อยู่ไป ท่านได้รับที่อยู่ส่งของมาของถึงป้านาถโอนเงินทันทีค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ท่านต้องส่งรูปเหรียญให้ป้านาถประเมินราคาก่อนนะคะ ส่งรูปเหรียญนะคะ ถ่ายรูปเหรียญส่งมาให้ป้านาถประเมินราคาก่อน ถ้าป้านาถไม่ได้ประเมินราคาป้านาถไม่ได้ตีราคาให้ก่อนห้ามส่งเด็ดขาดนะคะ เพราะฉะนั้น ก่อนอื่นต้องถ่ายรูปเหรียญให้ป้านาถดูก่อน ให้ป้านาถดูราคาตกลงราคาป้านาถบอกว่าให้เท่านี้เท่านี้นะคะ รับเท่านี้เท่านี้นะคะ ตกลงเรียบร้อยนะคะ ให้ที่อยู่ไปค่ะ ถ้าท่านตกลงขายนะคะ ส่งของมาแบบนี้ของถึงป้านาถโอนเงินทันทีค่ะ ต้องของถึงก่อนเช็คของถูกต้องนะคะ โอนเงินค่ะ ไม่ต้องทำใบใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ส่งขายป้านาถเงื่อนไขอะไรไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นจริง ๆ ค่ะ ไม่ยุ่งยากลำบากอะไรเลยนะคะ ไม่มีขั้นตอนไม่มีเงื่อนไขอะไรให้ยุ่งยากค่ะ ส่งมาของถึงโอนเงินเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะ